สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับนิ้งในรายการจุดประกาย variety ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะนิ้งก็พาคุณผู้ชมมาดูละครเวทีเรื่องอลหม่านบ้านพ่อแผนค่ะ ซึ่งเป็นละครเวทีซ้อนลิเกของพ่ออีสุประวัติปัทมาสูตรนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้ก็จะนำเอาศิลปะของไทยอย่างลิเก รวมถึงเพลงพื้นบ้านที่น่าสนใจนั้นมาใส่ในละครเวทีที่เรียกได้ว่าทันสมัยมากๆค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ไปติดตามภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ค่ะมีมุมมองที่เอาละครนะคะและละครเวทีมาผสมผสานกับลิเกยังไงบ้างคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยต้องยกความดีให้คุณพ่ออีทสุภวัฒน์ปัทมสูตรที่ท่านเป็น นักละครโดยเฉพาะยิ่งนักละครเวทีที่ท่าน ถ้าจะบอกว่าถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของละครเวทีให้กับลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงมากแล้วท่านก็เป็นคนที่ชื่นชอบและรักในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยท่านก็คิดว่า ถ้าท่านจะทำละครขึ้นมาเรื่องนึงเนี่ยถ้า ท่านจะทำเป็นลิเกอีกเรื่องหนึ่งมันก็มันก็ต้องแยกกัน ท่านก็เลยเอาสิ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันแล้วก็สอดแทรกการใช้เพลงพื้นบ้านว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวข้าวเพลงอีแซวเพลงเรือเพลงลำตัดเพลงฉ่อยเพลงแหล่การร้องราชนิเกิงที่เป็นการดำเนินเรื่องอยู่แล้วมีเพลงสองชั้นที่เป็นการดำเนินเรื่องอยู่แล้วก็มาผสมผสานกันผ่านตัวละครที่เป็นศิลปินของกรมศิลปากรทั้งอาจารย์ประกรณ์พรวิสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักการสังคีตก็เลยยังมีอาจารย์วัฒนีม่วงบุญมีผมกาญจนปกรณ์แสดงหารก็มาร่วมเล่นละครที่ซ้อนลิเกท่านจะได้เห็นว่ามันจะเป็น วิวัฒนาการอย่างหนึ่งของการแสดงละครเวทีที่เอาเรื่องของมิวสิคัลแบบไทยๆมากลายเป็นละครได้
เอ่อมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเห็นว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็นิยมเรื่องของเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือมีความคิดที่แปลกมีการเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยมาใส่อันนี้มองว่าจะมีความพิเศษแล้วก็จะดึงดูดวัยรุ่นมาดูได้ยังไงบ้างอะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าละครเรื่องนี้นี่ไม่ใช่เฉพาะคอละครที่ที่เป็นคนแบบชอบดูอะไรไทยๆนะคะจริงๆมันกว้างมากคือจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นคนทันสมัยมาดูก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
ถึงจะมีเนื้อเรื่องเอ่อมีเรื่องราวของเรื่องที่เป็นพื้นบ้าน แล้วมีการแสดงการร้องการรำแต่ว่าวิธีการนำเสนอเนี่ยมันมันค่อนข้างเข้าถึงคนดูหลากหลายมากเลยอะค่ะ สนุกสนานได้เลยอะค่ะ
หลายคนมองว่าเอ๊ะเด็กๆจะดูรู้เรื่องไหมจะได้รับความสนใจจาก
ต้องดูครับต้องดูเด็กต้องดูดูแล้วจะได้รู้ว่าทำไม
คนรุ่นใหม่มากน้อยแค่ไหนครับ
ผู้ผู้ใหญ่จึงรักษาอนุรักษ์ศิลปะของไทยไว้ให้เขามาดูเนี่ยเขาจะรู้ว่าศิลปะของไทยมันมีเสน่ห์แค่ไหน
เน่
ครับแล้วแล้วพอพอมาดูแล้วเนี่ยนะครับคือ เอ่อคุณอีทเนี่ยเขาทำแบบว่า ร้องอะไรขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยรับรองไม่มีเบื่อและก็เด็กวัยรุ่นเนี่ยจะคล้อยตามและก็จะสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ
ในนักเรียนเหรอคะก็จริงๆเรื่องมันก็เกิดของเป็นเรื่องของโรงเรียนนะคะคือเราเป็นเด็กสมัยใหม่ก็อยากจะทำการแสดงในสมัยของเราแต่ว่ามีเรื่องบางเรื่องในโรงเรียนที่เราจะต้องมาแสดงแนวแนวแบบว่าโบราณแต่ไม่บอกอุบเอาไว้ให้มาดูกันเน
ค่ะ ค่ะ
่
มีมีหนักใจอะไรไหมครับ มีหนักใจอะไรบ้าง
คือจริงๆมันต้องหนักมากเลยอะค่ะเพราะว่าเรามาทางเรื่องแสดงเฉยๆนี่เรามาเจอร้องมาเจอรำ
อืมอืมอืม
ก็ครูคงจะหนักใจมากกว่าเราอะนะ <laughs> ก็แต่แต่เท่าที่เท่าที่ดูแล้วเราก็น่าจะกล้อมแกล้มไปได้กันเนาะ
อืม จริงๆแล้ววันนี้เป็นรอบสื่อแต่ท่านผู้ชมต้องมาชมวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีสองรอบรอบบ่ายกับรอบหนึ่งทุ่มและวันอาทิตย์ ยี่สิบหก ก็รอบบ่ายกับรอบหนึ่งทุ่มเช่นกันถ้าคุณไม่ดูอลหม่านบ้านพ่อแผนแล้วคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
และนี่ก็คือมุมมองนะคะของทั้งผู้กำกับรวมถึงศิลปินรับเชิญนะคะที่ร่วมแสดงในครั้งนี้เรียกได้ว่าแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดากันจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามหนิงไปดูละครเวทีเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ว่ายังไง ว่าไอ้เติม มีข่าวมาเพิ่มบ้างไหม
สมภารท่านว่ายังไง
สมภารใหม่ท่านหัวล่อ แล้วบอกว่าทางอยุธยา จะลงมาช้ากว่าเดิม
จริงหรือเท็จ อย่ามาเพ้อ
ครับ ท่านเติมแล้วหัวล่อ แต่เท่าที่ข้า ได้ยิน จับเจ้าเชียงอิน มาด้วย สมภารบอกว่ามันซวย มันคงต้องมวยแล้วหัวล่อ
เชียงอินเป็นชายชาตินักรบ ไม่ถูกตะปบแล้วยังหา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บุษบา สมภารมากกว่าที่หัวรอ พระรูปนี้เส้นตื้น คงอายุยืนไม่มีป่วย เมื่อเดือนก่อนแค่จะมวย อ้าว หมอเข้าไปช่วยยังหัวล่อ ยังหัวล่อ ไม่หล่อนไปกราบท่านกับหัว
อย่าเพิ่งเลยตัวฉันกลัวหัวหลอก
อ้าวไป เอางี้ งั้นเรากลับมาไปกันก่อน มอบภาระหน้าที่ ที่เมืองไกล ยกทัพ เชียงใหม่ กับพลาย งาม
ขยับมือขยับเท้าเอ่ยก้าวไปเสียงโลงไปกลางมือ หัวใจ
โรงเรียนไม่ได้ไฟดับแล้วค่ะ ครูตีปิดไฟ
มีเรื่องด่วน
โอ๊ย อย่าบอกนะคะ ว่าครูจะเปลี่ยนชุดโชว์อีก ถ้าเปลี่ยนคราวนี้หนูขอเสนอเลขนิ้วเออ ไม่ต้องไม่ต้องเสื้อผ้าหน้าผมไม่ต้องเข้าเลยเดี๋ยวเราบริจาคเอง
ฟังนะเปลี่ยนแล้วก็ไม่เอานิ้วด้วย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการจุดประกาย variety กันค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับศิลปินอินดี้วง Double Field ค่ะ จากค่ายสยามไพเราะรับรองเลยนะคะว่าศิลปินจากค่ายนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไปรู้จักพวกเขากันเลยค่ะ
หมดความหมาย รักที่เคยงมงาย รักที่เคยเมาไม้สูญสลาย ฉันที่เคยงมงายกับใจที่มันสลาย แต่วันหนึ่งมันก็หายเจ็บไม่นานและมันก็หาย มันก็ยังไม่ตาย ไม่มีเธอก็ดูสบาย แต่วันหนึ่งมันก็หายเจ็บไม่นานและมันก็หาย มันก็ยังไม่ตาย ไม่มีเธอก็ดูสบาย เราห่างไปนานเรามันต่างกันไป
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ นิ้งก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารค่ายสยามไพเราะไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งศิลปินอีกหนึ่งวงนะคะอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือวง Double Feel ค่ะ แล้ววันนี้นิ้งก็จะพาไปรู้จักพวกเขาเหล่านั้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ๆแต่ละคนช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนครับ
เอ็มร้องค่ะ
อ้ำคีย์บอร์ดครับ
วลาครับดีเจ
อุ๋ยกลองค่ะ
มอสกีตาร์ครับ
ออกไปช็อปออกไปชิลออกไป up skill แบบคนมีสไตล์และนอนสบายไม่
ก็ได้ข่าวมาว่าพี่ๆแต่ละคนนะคะ ก็มีประสบการณ์ที่เก๋าเกมมากๆนะคะ ในวงการดนตรีอยากให้ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์จากวงไหนอะไรยังไงมาแล้วบ้างค่ะ
ผมก็เมื่อก่อนเคยทำเป็นเล่นเบสกับทำเพลงให้ไซเดเซโกะครับ
Saturday Seko
ใช่แล้วก็
ค่ะ
คนอื่นก็ลองแนะนำ
ก็ร้องเริ่มจากเพลงร้องเพลงละครช่องสามก่อนแล้วก็
ค่ะ
เพลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสปอตวิทยุสสปอตโทรทัศน์บ้าง แล้วก็ก็ตั้งแต่เรียนจบก็ก็ร้องเพลงตามโรงแรมมาตลอดนะคะ
ค่ะอีกท่านเลยค่ะ
ก็ผมก็เล่น backup ศิลปิน เคยเล่น backup ศิลปินอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ที่ผ่านๆมาก็มีที่หลักๆพูดถึงที่สำคัญสำคัญหน่อยเดียวก็ประมาณว่า งงไหมเนี่ย
ตกลงยังไงคะพี่ สรุปสรุป
สรุป
วงอะไรคะ
วงอะไรคะ
ก็อย่างเช่นสกาแล็กซี่อะไรประมาณนี้
อ๋อกาแล็กซี่นะคะ
ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งวงก็คือซูเปอร์ซับครับ
ค่ะซูเปอร์ซับค่ะ
ก็ทำงานดีเจอย่างเดียวครับ ก็เป็นคลับดีเจมา สิบห้า ปีครับ แล้วก็ออกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับ
เป็นดีเจที่นั่งเล่นใช่ไหมคะ
เอสโคบาร์ฝั่ง
เอสโคบาร์ฝั่งนี้ค่ะนั่นแหละค่ะ
ของของอุ๋ยก็เคยออกอัลบั้มกับเพียวอะค่ะ วงเพียว
วงหญิงล้วนใช่ไหมคะ
หญิงล้วนใช่ค่ะ แล้วก็มีเล่น backup บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็งานงานประจำตอนนี้กลางวันก็สอนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งสอนด้วยเป็นนักดนตรีด้วย
ก็สนุกแต่ก็ยังทำอยู่ในดนตรีสิ่งที่เรารักอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับก็เล่นดนตรีกลางคืนครับแล้วก็เล่น backup ให้พี่ๆศิลปินทั่วไปเลยครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละท่านนะคะก็มาจากวงดนตรีหลากหลายรูปแบบกันเลยพอมารวมกันแล้วมีการตกลงไงอะคะทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นดนตรีประเภทอิเล็กทรอนิกส์
ก็จริงๆขึ้นมาจากแบบว่าการที่ อยากสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบว่า
ค่ะ
เหมือนแบบ เราทุกคนได้ผ่านช่วงเวลาที่เคยทำงานมาแล้วแล้วได้ห่างหายกันไปนิดนึงแล้วก็อยากจะทำมาก็เลยแบบคิดว่าอะไรที่มันดูแบบว่า
ค่ะ
น่าจะแบบว่านำเสนอได้บ้างกับความใหม่อะไรเงี้ยก็เลยลองทำเป็นโปรเจกต์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็น รายละเอียดที่ทุกคนอาจจะแบบว่าไม่เคยได้แบบได้สัมผัสบ่อยอะไรเงี้ยอย่างอย่างหลายๆคนก็จะเป็นแบบว่าเล่นดนตรีหลากหลายมาอย่างพี่เวลาเปิดเพลงเฮาส์
ค่ะ
อย่างอ้ำเล่นสกาเรเก้มาอะไรเงี้ยอย่างมอสอย่างอุ๋ยเล่นโซเล่นฟังทุกคนไม่เหมือนกันแต่พอมารวมกันแล้วแบบค่อยๆอะไรพัฒนาให้เป็นชิ้นงานออกมา
ค่ะ เลยกลายเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไปใช่ไหมคะแล้วใครเป็นหัวหน้าคะสำหรับวงนี้
ใช่ ก็
คนนี้เลย
<laughs> จริงๆก็ไม่เชิงแบบว่าเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยเป็นจริงแล้วเป็นเพื่อนเป็นแบบพี่เป็นน้องกันมานานแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เชิงว่าเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นโจรดีกว่าแบบว่าคอยแบบว่าบังคับบังคับแบบว่าบางทีก็มีอะไรนำเสนออะไรเงี้ยก็คอยแบบยัดยัดยัดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้แบบว่าเข้าใจกันก่อนแล้วก็ค่อยแบบว่าสร้างไปเรื่อย
อาจารย์ ค่ะ ก็คือต้องมีการคุยกันก่อนใช่ไหมคะมีการรวบรวมความคิดกันก่อนว่าเอ๊ะใครชอบอะไรยังไงแล้วก็มารวมกันใช่ไหมคะเป็นแนวดนตรี
ๆใช่
แต่ว่าแนวดนตรีแต่ละอย่างอะค่ะมันก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยอะค่ะแล้วคือพวกพี่คุยกันได้ยังไงคะแบบไม่ตีกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตีปะตีนะ
ก็จะเสนอกันเรื่องในไอเดียมากกว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ยเขาจะคิดโครงโครงสร้างเพลงมาแล้ว แล้วก็เขาก็จะถามมอสว่ากีตาร์ลายอย่างนี้หรือว่าเล่นอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมมอสก็จะมีความคิดเห็นอย่างอุ๋ยเหมือนกันถามทุกคนว่าทำให้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์คือจะปรับตัวให้มันเป็นเหมือนอ่าวงเดียวกันให้ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ sound ในเรื่องของดนตรีความคิดทุกอย่าง
ที่มาของชื่อว่า Double Fill นี้มาจากไหนคะ
ก็จริงๆเริ่มจาก ทำเพลง กันจากคนที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นคือผมแบบอยู่กับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เลยชวนมีสมาชิกไม่กี่คนคนที่ก่อตั้งคือไม่ได้เล่นดนตรีเขาชื่อ
ค่ะ
เขาชื่ออาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็พูดชื่อนี้มาว่า Double Fill ซึ่งตอนแรกผมก็กะ จะทำแบบว่าเออเอาดนตรีแนว dub มาผสมยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยได้ยินคำว่า
ค่ะ
dub เขาก็เลย Double Fill ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฟังดูแบบเฮ้ยเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ค่ะ
ใช้มาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยาวมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือได้แรงบันดาลใจมาจากน้องด้วย
ใช่น้องคนนั้นด้วยแล้วก็ชื่อวงมันมันมีกิมมิคคือคำว่า
ค่ะ
dub ใน dub music เนี่ยก็คือการเอาดนตรีหรือเสียงต่างๆมาซ้อนๆซึ่งดนตรีของเราก็มีความเป็นซ้อนของดนตรีเหมือนกันอย่างเช่น
ค่ะ
delay ที่บอกในช่วงแรกไปอะไรเงี้ยความที่แบบมันเป็น เสียงสังเคราะห์แล้วซ้อนๆกันมันก็คือหนึ่งในความ dub แล้วมันไม่ใช่ dub แท้ที่เป็นดนตรีเรเก้แต่ว่า
ค่ะ
dub อีกอารมณ์หนึ่งซึ่งก็คือ Double Feel ของเรา
ก็คือเป็น dub อีกอารมณ์หนึ่ง dub ที่ไม่เหมือน
ใช่
dub แบบเดิมๆค่ะและสำหรับซิงเกิลเปิดตัวค่ะที่เพิ่งเปิดตัวไปใช่ไหมคะ
ใช่
ก็สักพักหนึ่งอะค่ะสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ
ค่ะ อันนี้ชื่อว่าเพลงอะไรคะแล้วแบบเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็คือเพลงแรกก็คือชื่อเพลง Up Chill นะคะเป็นเพลงแรกของพวกเรา Double Feel แต่ว่าก็คือเนื้อหาของพวกเราจะเป็นในทาง อ่าในในความรักที่บวกมันบวกไม่ใช่แบบว่าผิดหวังแล้วจะต้องติดลบอะไรเงี้ยอ่าผิดหวังแล้วก็ต้องมีแนวทางบวกของตัวเองให้ตัวเองได้เลือกค่ะเป็นมัน
ค่ะ ก็คือว่าสำหรับใครที่อกหักมันก็มีข้อบวกนะยังมีข้อดีของการอกหักใช่ไหมคะอันนี้เอามาจากประสบการณ์จริงของใครหรือเปล่า
ใช่ ใช่ อ่านี่ค่ะ
<laughs> เอาของพี่เหรอ แล้วเป็นแนวเพลงแนวไหนอะคะสำหรับเพลง Up Chill ค่ะ
ก็เป็นแนวก็เป็นก็คือจะยืนพื้นคือเออิเล็กทรอนิกส์มากกว่า
อิเล็กทรอนิกส์
แต่มันจะออกเป็นแนว
ใช่
lounge music อะไรเงี้ย
นี่ใช่
ค่ะ
ถ้าถ้าวิเวลา จะออกเราเรา
ใช่ครับก็
มันจะมีกลิ่นของ
จังหวะก็จะเร็วๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่เร็วมากเต้นได้อะไรเงี้ย
ใช่
โยกได้แต่ไม่ถึงกับสนุก
โยกได้
ค่ะ
แบบที่สุด
แล้วเรา music นี่มันเป็นยังไงอะคะอธิบายให้คุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเพลงสไตล์นี้หน่อยอะค่ะ
ก็เพลงเพลงสไตล์นี้ก็จะแบบมีส่วนผสมของเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พวกลาย synthesizer อะไรเงี้ยครับก็จะมีส่วนเข้ามาช่วยมากอะไรเงี้ยเรื่องการเทคนิคการทำเพลงการใช้เอฟเฟกต์ของแต่ละอย่างของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกได้ว่ามีการรวบรวมเอาหลากหลายสไตล์เลยล่ะมาใส่กันใช่ไหมคะจนกลายเป็นเพลงเพลงนี้
ใช่ใช่
แบบคนมีสไตล์หลับนอนสบายไม่ห่วง มีอะไรทำมากมาย ออกไปวัดปล่อยปลาปล่อยนกสักทีและอาจจะดีกว่ามานั่งเสียใจออกไปเที่ยวให้มันกระจายออกไปพบผู้คนมากมายออกไปเจอใครๆต่อใครหาคนที่ถูกใจไม่ใช่เธอ
พี่คะเราคือเห็นในมิวสิกวิดีโออย่างเงี้ยค่ะคือแบบแปลกมากมีแสงสีเสียงเยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้คือตัดต่อกันเองหรือว่ามีทีมงานใครเป็นคนทำเอ่ย <laughs> พี่อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเลยค่ะคน
ที่
ไม่จริงๆ
นี้
ค่ะ
อ่ะมันเป็นการลงทุนที่สูงนะอันแรกอ่ะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่านี่เขาเลยบอกอยากอยากให้เป็นตัวเราอ่ะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปรื้อทำ
พี่ทัศน์เขาชอบแสงสีค่ะ
เออ ก็เลยออกมาด้วย
ออกมาเป็นรองเท้าเนอะ
อ๋อช่วงนั้นแบบว่า <coughs> อยากให้มันดูแบบสดๆเลยแค่นั้นเองให้รู้สึกแบบสะดุดตาในภาพแรกก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ สะดุดตาจริงค่ะเพราะว่า
ที่แวบวาบมาก
งงอะงงว่าใครเป็นใคร
แปลกมาก แล้วนอกจากเพลง Up Chill ค่ะพี่มีเพลงอะไรอีกบ้างตอนนี้ที่มีการ
ก็ปล่อยต่อมาก็เป็นเพลงรองเท้าอันนี้ก็จะเป็นเพลงอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นเพลงเร็วละ
ค่ะ
แล้วก็เพลงแค่ฝนค่ะต่อจากรองเท้า
ค่ะ
เมื่อฝนพรำข้างนอกหน้าต่าง แต่หัวใจข้างในอ้างว้าง มันตรงกันถึงแม้ว่ามัน ต่าง
แล้วสำหรับดนตรีของวง Double Field ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยค่ะ มีการทำการตลาดก่อนไหม อย่างเช่น อย่างบางวงอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เขาจะออกอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งเขาต้องแบบ เอ๊ะ เป็น mass หรือเปล่า จะขายได้หรือเปล่า อันนี้มีความคิดยังไงบ้างคะ
คือทำเพลงขึ้นมาก็เป็นสุทัศน์เป็นคนทำแล้วก็คือทำทำเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองฮะอย่างแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
คืออยากจะทำดนตรีแนวเนี้ยที่แบบมันไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วล่ะ ในเรื่องในเรื่องการตลาดเนี่ยคือเรา เราเราไม่ได้มันเราไม่ได้มองถึงเลยเราจริงๆแล้วเราไม่มองไม่มองเลยเราทำตามใจของเราซะส่วนใหญ่เนี่ยแต่ว่าคือมีคนที่ให้โอกาสก็คือเจ้าของค่ายให้โอกาสเขาฟังเฮ้ยชอบอะไรเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นศิลปินเบอร์แรกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายสยามไพเราะด้วยใช่ไหมคะก็คือทุกคนทำด้วยใจรักจริงๆ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่สนใจว่าการตลาดจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
หรือว่าจะขายได้ยังไง
ไม่เลยครับไม่ได้มอง ไม่ไม่ได้มองถึงเลย
แค่อยากนำเสนอเพลงสไตล์ของพวกเราอิเล็กทรอนิกส์ให้ตลาดได้เห็นบ้าง
ค่ะ
เปิดเปิดเปิดตลาดใหม่เอง
อะไรเงี้ย
เปิดตลาดใหม่เองค่ะสุดยอดเลยค่ะ
เปิดตลาด
หลังตลาดนัด
ค่ะ feedback หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็อันนี้บอกได้เลยว่าคือถ้าเป็นรุ่นพวกเราเนี่ยมันจะไม่เยอะมาก แต่ว่าพอเราเข้าไปเช็คดูแล้วแปลกมากคือเด็กมหาลัยจนถึงเพิ่งเรียนจบประมาณยี่สิบกว่าๆเนี่ย
ค่ะ
สังงั้น
คือชอบเพลงพวกเรามาก กลายว่าเพลงอย่างรุ่นพวกเรามันเหมือนเหมือนเหมือนผ่านไปแล้ว เขาจะเป็นป๊อปแล้ว เป็นป๊อปอะไรเงี้ยชอบซึ้งๆเศร้าๆน้ำตาไหลแบบเอออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่กลายเป็นว่ารุ่นมหาลัยจนถึงแบบเรียนจบสักพักหนึ่งที่สักยี่สิบถึงยี่สิบปลายๆเขาก็จะชอบเพลงในสไตล์ของเรา
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็จะบอกว่าซื้อที่ไหนยังไงโหลดยังไงพี่นี่นั่น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยก็ดีเนาะอะไรเงี้ยน้องๆชอบเพลงเรา
คือเหมือนกลุ่มกลุ่มกลุ่มเพลงที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นกลุ่มทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้แบบว่าหาก็คือทางเลือกหนึ่งในท้องตลาดเพราะฉะนั้นกลุ่มแฟนที่เข้ามาก็จะเป็นกลุ่มที่เลือกงานหน่อยก็คือจะเลือกแบบว่า
ค่ะ
เหมือนแบบก็คือช่วงอายุที่เรากำลังจะเลือกก็คือช่วงยี่สิบต้นๆหรือช่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงนั้น
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากอะไรถึงคนดูทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ติดตามผลงานของพวกเราได้ทาง YouTube นะครับ
ค่ะ
ทาง Channel ของสยามไพเราะครับ ภาษาอังกฤษก็คือสยามไพร็อกครับก็คือ S I A M P I R O C K ครับสยามไพร็อกครับ แล้วก็ทาง Facebook ของ Double Field แล้วก็ Facebook ของสยามไพเราะเหมือนกันครับ
ถ้าจะดาวน์โหลดเพลงยังไงบ้างนะคะ
ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดก็คือมีช่องทาง ดอกจัน
สี่เก้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง
<laughs> แล้วก็ทาง YouTube เอ้ยทาง iTunes ครับ iTunes ไทยครับ คือเข้าไปก็คือดาวน์โหลดได้เลยมีทุกเพลงครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็นิ้งแล้วก็ทีมงานต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆจากวง Double Feel ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสมาชิกวง Double Feel ค่ะ ได้เรียกว่าเป็นวงอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ กับแนวเพลงใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก็ฝากติดตามวงนี้ไว้ด้วยค่ะ
ออกไปช็อป ออกไปชิล ออกไป up skill แบบคนมีสไตล์ หลับนอนสบายไม่ห่วง มีอะไรทำมากมาย ออกไปวัด ปล่อยปลา ปล่อยนกสักทีและอาจจะดีกว่ามานั่งเสียใจ ออกไปเที่ยวให้มันกระจาย ออกไปพบผู้คนมากมาย ออกไปเจอใครๆต่อใคร หาคนที่ถูกใจไม่ใช่เธอ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเต็มอิ่มสุดๆเลยนะคะ อาทิตย์นี้สำหรับละครเวทีเรื่องอลหม่านบ้านพ่อแผน และอีกหนึ่งวงอินดี้ Double Feel จากค่ายสยามไพเราะค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะ นิงและทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ